สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามโดยเฉพาะความเคลื่อนไหว ของคุณบุญเกื้อปุสสเทโวนะครับ ซึ่งกำลังดำเนินการติดตาม ผู้ที่เคย เสนอ ขอเงิน จากโครงการ เมเดย์เมเดย์ ที่ดำเนินการโดยคณะก้าวหน้า มีคุณช่อคุณธนาธรและก็คุณปิยบุตรนะครับ ล่าสุดวันนี้คุณบุญเกื้อปุสสเทโวนั้น ก็ได้ประกาศรายชื่อผู้ที่ขอเงินโครงการเมเดย์เมเดย์ เพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ เป็นการเรียงลำดับขอก่อนได้ก่อน 3,000 บาทไม่ต้องพิสูจน์ความจน ต่อจากเดิมเนี่ยนะครับ วันนี้ก็เป็นการเปิดเผยรายชื่อที่ 31 ถึงรายชื่อที่ 50 นะครับ ประกอบไปด้วยคุณวาฮีตันอุตสาราชการ คุณร่วมบุตรสิงห์นะครับคุณพิพัฒน์สิริธานคุณปิยดามณีแก้วคุณเศรษฐวุฒิผู้ขวัญคุณโสภิดาหมื่นรักคุณธนพรมั่นใจ คุณนรากรกันทาคุณพงศพักสมใหม่คุณสุริยามีสมัยคุณนุชนาถโคตรศรีเมืองคุณจิรนันท์พันทบคุณสุภาพร วัดแผ่นลำ คุณสุรศักดิ์วงสิงห์ คุณเข มิตราหยุดกระโทก คุณอเนกสัมพันธ์คนไวคุณนพรัตน์เชิงขุนทศคุณฟองจันทร์คะลีรัม คุณพัลภาไพยราชแล้วก็คุณอภิญญาเครือแสงใสนะครับ นี่ก็ เป็นรายชื่อที่ถูกเปิดเผยมาอีก20รายชื่อนะครับคุณผู้ชมจากคุณบุญเกื้อ คุณบุญเกื้อบอกว่ารายชื่อคนตั้งแต่31ถึง50นี้เราได้ตรวจสอบแล้วพบว่าคุณได้ขอเข้ามาก่อนและได้ทำตามกติกาที่ทางคณะก้าวหน้าประกาศไว้ครบถ้วนแต่ไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียวจากโครงการเมเดย์เมเดย์ดังนั้นเพื่อมิให้ถูกฉ้อโกงสิทธิที่ควรจะได้ 3,000 บาทกรุณาติดต่อกลับมาที่ผมด่วนครับ แล้วก็ฝากถามไปยังคณะก้าวหน้าว่าคนที่มีชื่อเหล่านี้ขอมาก่อนทำไมถึงไม่ได้เงินตามที่พวกคุณโฆษณาชวนเชื่อไว้ ลงชื่อบุญเกื้อปุสสเทโว 20 เมษายน 2564 แล้วก็ใส่แฮชแท็กเนี่ยนะครับว่าเมเดย์เมเดย์ฉ้อโกงประชาชน แฮชแท็กช่อพันนิกาแฮชแท็กธนาธรแฮชแท็กปิยบุตรแล้วก็แนบภาพเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นภาพคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมกับคุณบุญเกื้อปุสสเทโวเนี่ยนะครับพร้อมกับเอกสารแฟ้มใหญ่เลยทีเดียวก็บอกว่าเป็นการตรวจสอบโครงการเมเดย์เมเดย์นะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่คุณบุญเกื้อนั้น ได้ออกมาตามหาซึ่งถ้าดูจาก50รายชื่อเนี่ยนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่คุณบุญเกื้อนั้นโพสต์ออกมาบอกว่าคนเหล่านี้ขอมาก่อนเนี่ยนะครับ50รายชื่อแล้วนะครับ 3-4 ครั้งที่คุณบุญเกื้อนั้นให้ข้อมูลกันออกมามีแค่2คนเท่านั้นที่ได้รับเงิน แต่นอกเหนือจากนั้นไม่ได้รับเงินนี่ก็เลยกลายเป็นคำถามที่คุณบุญเกื้อถามไปยังทางด้าน คณะก้าวหน้าว่าทำไมคนเหล่านี้เขาขอมาก่อนแล้วก็ทำตามเงื่อนไขทำไมถึงไม่ได้เงินตามที่ทางคณะก้าวหน้านั้นได้โฆษณาชวนเชื่อกันเอาไว้ เป็นเพราะสาเหตุอะไรเรื่องนี้คงจะต้องตามกันต่อว่าจะมีคำอธิบายจากคณะก้าวหน้าหรือไม่และต้องดูว่าทางด้านคุณบุญเกื้อนั้นเนี่ยครับจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคณะก้าวหน้าก็คือคุณช่อคุณปิยบุตรแล้วก็คุณธนาธรเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไร นะครับเรื่องนี้สนุกนะครับดูเหมือนว่ากำลังจะกลายเป็นมหากาพย์เมเดย์เมเดย์ครับ